ครับสวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกท่านทุกคน สำหรับเช้าเช้านี้ก็สิพาพี่น้อง อัปเดตเยี่ยมชม นะครับ ที่เฮาได้ถ่ายทำนำเสนอให้พี่น้อง เบิ่งแย่งนะครับ เพราะว่า วิวัฒกรรมการพัฒนาปรับปรุงของเฮาก็ได้ทดลอง การเหตุการณ์ทำ นะครับเป็นการปลูกบักแตง แขวนนะครับหรือปลูกบักแตงลอยฟ้าพี่น้อง เฮาก็เหตุแบบ ทดลองการปลูกได้ หลายครั้งหลายที่แล้ว วันนี้ที่นี่ก็จะพาพี่น้องรับชม การได้รับหมากรับผลผลิต ที่ เฮาได้ดูแลรักษา ก็ได้เริ่มเป็นหมาก แล้วครับพี่น้อง กำลังจะเป็นหน่วยน้อยครับ หมากดกรูปสวยหน่วยงาม นี่แหละครับคือ อ่าเฮาได้เฮ็ดขึ้นมา โดยการปลูก แขวนลอยฟ้านะครับใส่กระถางพี่น้องใส่กระถางเฮาก็สิมี อ่าการ ให้น้ำ จะเป็นน้ำฮอร์โมน หรือน้ำ เปล่านะครับเฮาก็ อยู่กับการดูแลรักษา ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องดูแลรักษาบูรณะ นะครับเขาน้ำให้เขา วันละสองสามครั้ง เพราะว่า ข้อดีของเขาก็คือ เฮาปลูกแฝนใส่กระถางหญ้าบ่ได้เกิดนะครับหญ้าบ่ได้งำเขา แต่เฮาก็ต้องให้น้ำเขา นะครับเพื่อว่าให้เป็นการเหี่ยวแห้ง เขาก็สิให้ หน่วยใหญ่หน่วยสวยนะครับ ส่วนหมากดกหลายเกินเฮาก็ ปิดออกนะครับปิดทิ้ง นี่แหละครับ ประโยชน์ของ พวกเขาเหล่านี้ที่เฮาเฮ็ด กับเขานะครับจะเป็นภาคส่วนภาคเกษตร ทางสวนของเฮา ก็ได้พาพี่พาน้อง เบิ่งเป็นแบบอย่างนะครับ เป็นแบบอย่างที่สามารถเอาไป ปรับปรุงประยุกต์ใส่หรือเฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนน้ำ ที่ทางที่ฐานที่พี่น้องมี นะครับสถานที่หน้าบ้านหลังบ้านน้อยๆ อ๋อเจาะเอ๊ะแกะก็เฮ็ดได้นะครับพี่น้องอ่าบอกง่ายๆ ภาษาอีสานบ้านเฮาก็อย่าได้ถือสาครับเพราะว่าการพูดการจา บางภาษาหรือ อ่าก็พูดได้หลายภาษานะครับพี่น้องทุกท่านก็อาจจะ ชนชั้นภาษากลางหรือภาษาต่างๆเฮาก็ทำความเข้าใจครับเพราะว่าการพูด แต่ละภาษาไม่เหมือนกัน อ่าแต่ที่คือ แต่ก็สรุปแล้วก็คือเป็นภาษากลางเฮาก็สามารถ แปลออกฟังได้นะครับ สำหรับภาคส่วนทั้งสวนของเฮานะครับสำหรับ การปลูกฝังเฮาก็สิมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ เฮ็ดจังไดสิได้มาได้ผล ได้ผลผลิต ที่ดีที่คุ้มค่า ได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องอ่าบ่แม่นว่าเฮ็ดให้สวยให้ดูดีซื่อๆทุกมื้อนี้เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ประสบความสำเร็จ เฮาจึงสามารถ เอามาให้พี่น้องรับชมเบิ่งแยงได้ นะครับบ่แม่นการเฮ็ด หลอกลวงกันคือเฮาเฮ็ดแบบ เฮ็ดจริงเฮ็ดจังเฮ็ดให้ได้ผลผลิตเฮ็ดให้ เป็นตัวอย่างแบบอย่างของสังคมและคนทั่วไปที่สิได้นำไป ปลูกฝัง หรือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้ ในครอบครัวหรือสำหรับเป็นการ ลดต้นทุนในการ ใส่ใจนะครับนี่แหละครับคือประโยชน์ล้วนๆ พี่น้อง ก็สิมีหลายหลากหลายอันหลายอย่างที่กำลังปลูก บางอย่างก็ยังยังบ่ทันนำเสนอให้พี่น้องรับชม นะครับสำหรับเฮา คนละเกษตร เกษตร คนจนผู้ยิ่งใหญ่ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวก็มามื้อนี้รายงานตัวให้พี่น้อง พาพี่น้องรับชมนะครับ อ่าเพราะว่า <coughs> ทุกมื้อนี้ อ่าทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่ วิวัฒนาการนะครับวิวัฒนาการกับ อ่าศัตรูพืชก็คือกันครับพี่น้องกลุ่มมือเขาก็มีการพัฒนา อาจจะเป็นแมลงหลายสายพันธุ์นะครับที่เขาพยายามเข้ามา ทำลาย พืชไม้พันธุ์ไม้หรือพืชผักธัญญาหารของเฮาเฮาก็ต้องมีการเอาใจใส่นะครับ มีการเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาปลูกถิ่มไว้ เฮาบ่ได้ใส่ใจเฮาบ่ได้ดูแลรักษามันก็ บ่สามารถที่ ได้มากได้ผลนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน เกษตรทุกภาคส่วน ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ล้วนแล้วแต่ เฮ็ด ให้เกิดความรู้เกิดปัญญาให้ได้ผลผลิตที่คุ้มค่า นะครับนี่แหละครับคือ เฮา เกษตร ทุกคนทุกท่าน ทั้งหัวทั้งสวน ก็มีการพัฒนาเฮ็ดดี ทุกคน นะครับทุกท่านเพิ่นก็เฮ็ดให้เฮาฮู้เฮาเห็น นะครับรอบข้างก็สิมี อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับสำหรับพืชไม้พันธุ์ไม้เฮาในหัวในสวนเพราะว่าสวนทั้งทั้งสวนของผมก็มีการ พัฒนาไปเรื่อยๆสามารถหยิบยกประเด็นอันใดที่มีสาระมีประโยชน์ ให้พี่ให้น้องเข้ามาแวะเยี่ยมเยียนเยี่ยมชมนะครับหาความรู้หาวิชา หาประสบการณ์นะครับ ก็เข้ามาเยี่ยมชมรับเชิญเชิญพี่น้องเข้ามา รับชมพ่อแม่พี่น้องน้องนง ป่าลุงอาอา ลูกหลานนะครับน้องๆทุกคน ที่กำลังมองหา นะครับภูมิปัญญาของเกษตรพื้นบ้าน เฮาก็มีการพัฒนานะครับเกษตรกรคุมื้อนี้ถ้าหากเฮาบ่มีการพัฒนาเฮาสิอยู่แต่ ย่ำเท้าอยู่กับที่นะครับก็บ่สามารถให้เป็นการบ่สามารถเป็นการตลาดบ่สามารถได้เป็น อะไรผลผลิต เฮาเฮ็ดไปก็เสียเวลาเสียโอกาสเสียมือเสียเว้นไปเสียปีเสียเดือนไปนี่แหละครับคือ หลักการการเฮ็ดเกษตรเฮาก็ต้องมีการ เอาใจใส่และ ให้ ความรู้แก่ชุมชนแก่น้องๆทุกคนที่เขามาเยี่ยมชมทางสวนเฮาก็สิได้ความรู้ ได้ ปัญญาภูมิปัญญา นะครับเขามาเยี่ยมชมแล้วก็สามารถไปเฮ็ดได้นะครับสำหรับ การเฮ็ด ซุ้มเฮ็ดโดมก็บ่ได้ยุ่งยากอีหยังครับเพราะว่า ใส่ หลัก บ่สี่หลักห้าหลักก็เฮ็ดได้ครับพี่น้องสี่หลักห้าหลักก็เฮ็ดได้เพราะว่าเฮาก็ ใส่ ไม้แขวนนะครับ ตีไม้ใส่พี่น้องตีไม้ใส่แขวน สิแขวนเป็นสองชั้นสามชั้นก็ได้คือกันครับได้คือกันนี่แหละครับคือ การปลูกแนวนี้ก็คือดีแน่คือดีคือการรักษานะครับเฮาบ่ได้เสียรายได้ยาก นะครับส่วนทางใต้ก็ค่อยปล่อยไปธรรมชาติ นะครับพี่น้อง อ่า ปล่อยเป็นธรรมชาติเฮาก็ รักษาเอาแบบง่ายๆคือเขาน้ำ อ่าฉีดพ่นฮอร์โมนให้เขา นะครับเพื่อให้เขาให้หมากให้ผลให้สมบูรณ์ ต่อไปเฮาก็สิ ได้เก็บอยู่เก็บกินแล้วครับพี่น้องนะครับเกษตรปลอดสารเกษตรที่ดีต้องปลอดสารเคมีเกษตรที่ดีต้อง รักษา การ ปลูกการฝังแบบ ให้ปลอดสารเคมีนะครับ เฮาก็กินอยู่นี่ครับพี่น้องกินอยู่นี่ใส่อยู่นี่รับประทานอยู่นี่เฮาก็ต้องมีหลีกเลี่ยงการใส่ สารเคมี <coughs> ครับขอโทษครับ ทุกคน เพื่อนๆทั้งหลาย พยายามครับพยายามหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี เป็นสิเฮ็ดค้าเฮ็ดขายเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮาก็ต้องพยายามหลีกหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงเพราะว่าสารเคมีพวกนี้เขาในร่างกายเฮา เฮ็ดให้ ต่อไปผลมีผลกระทบเป็นเปียดเป็นรอย สะสมในสังขาร ในร่างกายของลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเฮาต้องคิดไปข้อนี้ครับการเฮ็ดเกษตรเฮาต้องคำนึง ถึงผลเสียผลได้สุดท้ายฝากพี่น้องเขามารับชมเป็น ช่องทางภาคส่วน หาความรู้หาวิชาหาประสบการณ์เพื่อนำประกอบอาชีพต่อไปให้ ครอบครัวทุกท่านทุกคน สร้างรายได้ให้มีอยู่มีกิน นะครับเพิ่มพูน คูณทรัพย์ต่อไปเจริญรุ่งเรืองด้วยการ เหตุการณ์ทำ ต่อไปสินำภาพดีๆให้พี่น้องรับชมมีอย่างแน่เฮาก็สินำเสนอ อ่าภาคต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ